ใครไม่เต๊ะหมูสะเต๊ะ
หมูสะเต๊ะถูกต้องหมูสะเต๊ะเลยนี่ <laughs> ค่ะ
ก่อนที่คุณจะพาไปดูเนี่ยผมชวนคุณผู้ชมคุยก่อนได้ไหม
ยังไงคะ
ว่าทำไมเราต้องทำหมูสะเต๊ะให้มันเป็นไม้เล็กๆอ่ะไม่เข้าใจคือเราทำเป็นไม้ใหญ่ไปเลยได้ไหมผมซื้อแบบไม้ละ15 บาท
มันอาจจะไม่อร่อย
ไม้ละ20 บาทไปเลยอ้าว
มันถ้ามันใหญ่มากมันอาจจะทำให้แบบว่าเวลา
เออ อืม
ต้องย่างนานขึ้นกว่าที่ข้างในมันจะสุกคุณเข้าใจไหม
ครับ
มันอาจจะทำให้แบบข้างพอข้างในสุกข้างนอกมันอาจจะแห้งแล้ว
อ๋อ หรอ หรือการหมักอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่มันจะไม่เข้าเนื้อนี่คือร้านที่จะพาไปเนี่ยเขามีเลยนะว่าจะต้องหั่นยาวแค่ไหนหนาแค่ไหน
หรอ อืม โอ้โหมีสูตร
เพื่อต้องเป๊ะ
แต่บางทีบางร้านอ่ะมันเล็กเกินไปจริงๆคุณมันเล็กแบบเล็กและบางแล้วแบบบางทีรูดแล้วแบบนะ
ไม้ละบาท2บาทอะไรแบบ
ไม่เห็นได้เคี้ยวเลยติดฟัน
ฟรึดหมดเลยอะไรอย่างงี้อ๋อ
เออคือแบบหมดแล้วอ่ะ
แต่ไม่ใช่ที่นี่แน่นอนค่ะเพราะว่าหนานุ่มนะคะเมื่อกี้ที่บอกไว้ว่าอยากจะเล่าที่มาที่ไปว่าไปเจอได้ยังไงจำได้ไหมที่เคยพาคุณผู้ชมนะคะกับคุณเกณฑ์ไปที่ร้านเกี๊ยวยักษ์ลุงหนึ่งเกี๊ยวยักษ์จำได้ไหมที่มีเกี๊ยวซูด
เออ ครับ อืมอะไร อ๋อเออ
วันนั้นที่ไปถ่ายเนี่ยคือในร้านในละแวกร้านเลยค่ะมันมีอีกร้านหนึ่ง
อืม
ก็คือร้านหมูสะเต๊ะเนี่ยแหละ
อืม
อยู่ด้วยเราก็เห็นแล้วมันมีหมูสะเต๊ะด้วยเนอะที่เหมือนเราสามารถแบบนั่งกินร้านนี้แล้วก็สั่งร้านนั้นมากินด้วยได้อะไรแบบนี้
อ๋อเอ้ยคุณก็ทำงานง่ายดีเนาะ
ไม่คนไม่ได้ถ่ายพร้อมกันค่ะคุณขาดิฉันไป
อ๋อโอเค ย้อนกลับไปอีกรอบหนึ่ง
ย้อนกลับไปอีกรอบนึงคือวันนั้นไปเพื่อไปถ่ายเกี๊ยวแล้วก็กินเกี๊ยวถ่ายกันเสร็จจะเรียบร้อยแล้วก่อนกำลังจะกลับเนี่ยคุณลุงเจ้าของร้านอ่ะเดินเอาหมูสะเต๊ะมาให้เหมือนบอกว่าลองชิมดูถ้าถูกใจแบบเผื่อจะสนใจมาถ่ายของผมด้วยอะไรอย่างเงี้ยดิฉันชอบคนเขาแบบหาโอกาสให้ตัวเองแบบนี้
อ๋อ ครับ อ่า ครับ หุย เออ นี่ไง
และที่สำคัญหมูสะเต๊ะคุณลุงอร่อยมาก
แล้วเราก็ต้องสนับสนุนเนาะ
ใช่
เออ
แล้วพอกินปุ๊บอร่อยมากเลยค่ะคุณลุงโอเคเดี๋ยวหนูขอเว้นวรรคแป๊บนึงเดี๋ยวหนูจะกลับมาหาคุณลุง
อืม อีก 6 ปีกลับมาถ่าย
6 ปีผ่านไปที่
ไม่ใช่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 
ไม่นานขนาดนั้น
ไม่ขนาดนั้นเออ
ก็แบบว่าโทรศัพท์กลับไปหาคุณลุงว่าโอเคหนูจะกลับมานะอะไรเงี้ย
ครับ อืม อืมอืม
หนูขอสูตรคุณลุงหน่อยว่าคุณลุงทำยังไงหมูสะเต๊ะมันถึงได้หนานุ่มหอมอร่อยขนาดนี้อ่ะมาดูกันนะคะสำหรับร้านนี้
อืม
ดีเค หมูสะเต๊ะค่ะนี่จริงๆไปบุกเอาสูตรจริงๆนะเพราะว่าแบบคุณลุงขาหนูอยากรู้ว่าทำยังไงเลยคุณลุงก็บอกโอเคเดี๋ยวลุงเตรียมหมู
อืม ครับ
มาให้หนูทำเลย
เออเออเออ
<laughs> คุณลุงก็เตรียมหมูมาให้เลยเตรียมแบบว่าต้องใส่อะไรลงไปหมักบ้างเตรียมไม้มาแบบมาลูก มาเสียบไม้กันเลย
อืม
ทุกขั้นตอนเลยนะคะคุณผู้ชมอ้าวนี่ร้านนี้เขาบอกความลับของเขาเนี่ยว่าทำไมหมูถึงได้นุ่มไม่มีมันเนี่ยเพราะว่าเขาใช้เป็นเนื้อหมูส่วนขาหน้า
ครับ อ่า อ๋อ
อันนี้ก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะอ๋อตรงส่วนขาหน้าเนี่ยมันจะแบบนุ่ม
ต้องเป็น
แล้วก็มันไม่เยอะ
ต้องเป็นขาหน้าเท่านั้นด้วยเหรอ
ใช่ขาหลังก็ไม่ได้นะ
หรอ
เหมือนจังหวะวิ่งมันคงออกกำลังกายไม่เท่ากันมั้งมันก็
ข้างหน้าใช้งานเยอะกว่า
อะไรอย่างนี้
หรอ
มันก็จะเป็นส่วนที่แบบนุ่มแล้วก็อร่อยนะคุณลุงบอกว่าขาหน้าเท่านั้นคุณลุงจะสั่งไว้เลยนะคะ
ครับ
มันจะไม่เหนียวนะแล้วมันน้อยเพราะว่าหมูสะเต๊ะของคุณลุงจะไม่มีมันถ้าเกิดว่ามีมันติดมาก็คือต้องตัดออกเลยนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็จะหมักเอาไว้แบบข้ามคืนเลยเวลาหั่นแล้วก็ล้างเนี่ยคุณลุงบอกจะต้องหมูร้านลุงต้องหนา3 มิลลิเมตร
อื
วัดแบบนั้นเลยค่ะต้องเป๊ะมากเลยนะคะแล้วก็จะเป็นแบบตัดมาเป็นแผ่นยาวๆแบบขนาดพอๆกันแล้วก็เอามาใส่วัตถุดิบต่างๆที่ใช้ในการหมัก
ม ครับ อืม
ก็จะมีกะทิมีนมสดมีผงกะหรี่มีขมิ้นเกลือน้ำตาลแล้วก็น้ำมันพืชคุณลุงไม่ห่วงเลยคุณลุงบอกหมดเลยว่าใส่อะไรบ้างใช่แต่มันก็อาจจะรสชาติแตกต่างกันอยู่ที่ยี่ห้อด้วยนะ
คุณลุงบอกหมดเลย อ๋อ ครับ
ว่าคุณเลือกใช้ของอะไรมีความมันความหอมอะไรยังไงนะคะ
อืม
แล้วก็เอาทุกอย่างค่ะเทลงไปเทของแห้งลงไปก่อนแล้วก็เทพวกของเหลวลงไปคลุกเคล้าคลุกเคล้าให้มันเข้ากันหมดเลย
เอาแล้วนี่ทำอะไรตัดแต่ง
หลังจากนั้นก็ตัดแต่งใช่แต่ว่าก่อนที่จะมาตัดแต่งแบบนี้ได้ก็ต้องเอาไปหมักก่อนนะค
ตัดแต่ง ครับ
ือพอคลุกเสร็จแล้วเนี่ยต้องหมักข้ามคืนเอาไว้นะคะรสชาติมันถึงจะเข้าแล้วคุณลุงก็แบบเสกปิ้งเอาอันที่หมักข้ามคืนไปแล้วให้ดิฉันเสียบไม้ค่ะ
เออ อืม <chuckles> เออ
นะคะแล้วก็จะมีวิธีมีเทคนิคในการเสียบว่าต้องแบบตัดตรงนั้นออกตรงนี้ออกให้ทุกไม้เนี่ยเหมือนมีมาตรฐานของคุณลุง
อืม อื
สวยเท่ากันหมดยาวเท่ากันหมดขนาดเท่ากันหมด
ม อืมอืมอืม
สมมติอันไหนใหญ่ไปคุณลุงตัดออกนะ
อืมอืม
ไม่ได้ค่ะต้องเท่ากันทุกไม้นะคะแล้วก็เอาไปย่างเวลาย่างเทคนิคก็คือคุณลุงก็จะมีแบบกะทิกับเนย
ครับ
ทาให้มันชุ่มๆฉ่ำๆตลอดเวลาพลิกทาพลิกทาแบบนี้นะคะแล้วก็ต้องย่างให้แบบสีเหลืองสวยแบบนี้ไม่ไหม้ไม่ดำเกินไปนะคะขนาดไม้อ่ะคุณลุงยังต้องขยับเพื่อให้ไม้มันไม่ไหม้อ่ะ
อยู่ตลอดเวลา อ๋อเข้าใจ
ไม่งั้นเดี๋ยวดูไม่น่ากิน
เราชอบคนแบบนี้ชอบคนที่แบบพยายามทำอะไรก็ตามที่ตัวเองถนัดอ่ะให้มันดีอ่ะ
ใส่ใจ ใช่ ใช่
ใช่ไหม
นี่แล้วมันก็เลยได้ออกมาเป็นของที่มีคุณภาพนะคะ
เออ
ใครจะเชื่อว่าหมูสะเต๊ะไม้หนึ่งเนี่ยแบบมันใส่ใจลงไปในการทำทุกขั้นตอนทุกกรรมวิธี
อืม เนาะ ครับ
น้ำจิ้มอะไรต่างๆก็ทำเองเหมือนกันคุณลุงบอกว่าจะเลือกใช้ของอย่างดีพริกแกงคั่วกับมัสมั่นนะคะที่มันมีความหอมแล้วก็ทำแบบสดใหม่หรือพวกอาจาดต่างๆก็คือทำเองหมดเลย
อืม ครับ
มี3เซตนะคะแล้วแต่ว่าอยากกินมากน้อยแค่ไหนจะเป็น100 บาท10ไม้
สิบไม้100ก็ตกไม้ละ10 บาท
บาทใช่ก็15
อืม
บาท 150 20 ไม้200
อ่า
บาทแต่ว่าทุกชุดเนี่ยก็จะมีพร้อมแบบน้ำจิ้มกับขนมปังมาให้ด้วยก็เป็นเซตไปเลยนะคะก็
ครับ อ๋อ ครับ คุณลุงก็คือบอกสูตรหมดเลยใช่ไหม
ใช่แล้ว
คุณก็คือรู้หมด
แต่ก็ทำได้ไม่อร่อยเท่าคุณลุงอยู่ดีเราไม่
แต่ก็คือไปขายข้างร้านคุณลุงแล้วแข่งกับคุณลุงเลย
ไม้ละ5 บาท
<chuckles> ฮะ
ไม้ละ5 บาทตัดราคาด้วย
ไม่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 
ไม่ทำแบบนั้นนะต้องไปกินไปอุดหนุนคุณลุงก็คือไปกินทั้งเกี๊ยวไปกินทั้งหมูสะเต๊ะได้เลยนี่ควบเลยฉันโปรโมทให้ 2ร้านเรียบร้อยนะคะก็อยู่ในถนนอินทราวาสนะคะ
ครับ อืม ครับ
ก็ถ้าเกิดไปตามหาชื่อร้านนะก็คือมันจะขึ้นเลยว่าอยู่ในร้านของลุงหนึ่งเกี๊ยวยักษ์ถ้าอยากไปก็ต้อง search ลุงหนึ่งเกี๊ยวยักษ์ แล้วก็ไปกินทั้ง2ร้านเลย
อืม อืม
เวลาเปิดปิดเหมือนกันเลยนะคะ
โหอิ่มเลย
อิ่มอิ่ม2 เมนู
อิ่มเลย
แล้วการันตีว่าอร่อยทั้ง2ร้านด้วยค่ะ
เอามา20ไม้เลยคุณลุงของผมอะกินคนเดียวนะไม่แบ่งคนอื่นด้วยนะ
ใช่ไหม 20 ไม้มันเพลินๆแบบเดียวหมด
เพราะว่ารูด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 กินใช่ไหมครับ
ดิฉันก็วันนั้นไปถ่ายก็เกินค่ะ
<chuckles> เออเห็นปะ
เกิน 20
มันต้องเกินนะแล้วเราเห็นแบบคนที่เขาแบบตั้งใจทำอะเนาะไม่ได้บอกว่าทำส่งๆปิ้ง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 ไปอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
ใช่ แล้วมันนุ่มจริงด้วยความหนาความนุ่มความชุ่มของ
เออ ครับ
น้ำหมักที่มันเข้าไปนะคะ
อืมอืมอืม
ต้องลองไปกินค่ะถึงจะเชื่อว่ามันอร่อยจริง
เอาแต่กินแล้วออกกำลังกายด้วยนะเพราะว่าเนยฉ่ำ
แต่ว่าไม่มีมันไงไม่เป็นไร
เหรอแต่กิน20ไม้นะ <laughs> ขนมปังด้วยนะ
โปรตีนโปรตีน
อ๋อ
เราก็ต้องเน้นโปรตีนให้มันถึงเวลาออกกำลังกายอ่ะ
เออ เออ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ